สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการและพี่มิมี่กับสรุปข่าวประจำสัปดาห์
วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กันอีกแล้ว
ซี อี โอ ของ ซี โอ พี สามสิบ นะคะ เขาออกมาพูดแรงมากว่าโลกร้อนคือสงครามที่เรากำลังเผชิญอยู่จริงๆ
ใช่ค่ะ และตอนนี้ยังมีแค่ไม่ถึง สามสิบ จาก สองร้อย ประเทศทั่วโลก ที่ส่งแผนลดก๊าซเรือนกระจกตามข้อตกลงปารีสเลยนะ
น่าห่วงมากเลยค่ะ ถ้ายังไม่มีการเร่งมือโลกอาจร้อนเกิน หนึ่งจุดห้า องศาจริงๆ
แถมฝั่งยุโรปเองก็ยังมีการถอยหลังเรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมหลายฉบับด้วย อย่างกฎหมายปกป้องป่าลดมลพิษรถยนต์ หรือรายงานความยั่งยืนของธุรกิจก็ถูกเลื่อนออกไปหมดเลยค่ะ
ส่วนของไทยเราก็มีข่าวดีอยู่นะคะ ไม่อนุญาตให้นำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศแล้วค่ะ
เย้ แล้วก็ยังมีการร่วมมือกับเมียนมาเรื่องสามหนูในแม่น้ำโขงด้วย ไทยเราจะส่งนักวิชาการไปร่วมหาทางจัดการร่วมกันค่ะ
สรุปว่าโลกเรายังต้องเร่งแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแบบจริงจัง แต่ก็มีข่าวดีชื่นใจบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามข่าวดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะ
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
บ๊ายบาย
YOLOGREENNEWS.